มาดูถึงที่เลยพื้นที่แค่หนึ่งไร่เขาจะมีบ่อนี่นี่มาบ่อบ่อบ่องบประมาณอันนี้เป็นการขุดเองนะใช่ไหมนง
ครับ ครับผม
อ่าเขาใช้งบเพียงแค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเห็นไหมครับเนี่ย
ครับ
พื้นที่แค่หนึ่งไร่ตรงเนี้ยหนึ่งไร่ นะครับแล้วก็จะมีกระท่อมเล็กๆภาษาเราเอ่นว่าเถียงหน้านะครับแล้วก็ จัดการได้ดีเนาะ
จัดการได้ดีเพราะว่าพื้นที่มันไม่ใหญ่อืม
เอ อสิ่ง อ่า สองท่านเนาะ
ครับ
ท่านก็อยู่กันสองสามีภรรยาเห็นไหมครับเนี่ย
พี่สน นะฮะ
อืม ก็ปลูกเห็นไหมครับตอนนี้เขา
หลังรดน้ำละ
สูบน้ำเข้ามาแล้วกำลังที่จะลดน้ำเป็นเครื่องสูบน้ำเนาะ
ใช่เป็นเบนซินเพราะว่าเขารดตอนเย็นๆ
อ่า อืม
เออและอย่างมันราคาถูกกว่าเขายังไม่ค่อยมีงบ
อืม
ทีนี้แต่เขาค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดมันก็ได้เออ
อืม ครับ อืม
และอย่างการทำแบบนี้พี่ PAKORN
ครับ
ได้ประสบการณ์มาก
เป็นยังไงครับ
เพราะว่าเราทำเองทุกอย่าง
เนี่ยเนี่ย
มันคนละพันกันนะนี่
เอามาดูพริกเนี่ยผมชอบมากเลยพริกโอ้ลูกเขาเนี่ย
นี่ นี่ครับอันนี้พันแบบยาวๆไม่รู้พี่ PAKORN รู้จักไหม
อืมเคยเห็นเคยเห็นเนี่ยเนี่ยเป็นแบบนี้ยาวๆกันเลย
อันนี้ พันยาวแต่อันนี้อันนี้สั้น
อันนี้แบบสั้นเท่าที่เคยปลูกมาพริกพริกประเภทนี้จะทนต่อสภาพแวดล้อม
เออ ครับ
เผ็ดแล้วก็ปลูกปลูกครั้งหนึ่งได้สองสามปีเลยนะถ้าเราดูแลดีๆ
ครับ ครับ
เก็บได้ต่อเนื่องเนี่ยเก็บได้ตลอดด้วยเห็นเห็นถามพี่ท่านบอกว่า เก็บได้วันหนึ่งขายได้วันละสองสามร้อยอ่ะ
ครับ
แค่นี้นะพื้นที่แค่นี้อันนี้เป็นบริเวณขอบบ่อ
อืม
พื้นที่แค่หนึ่งไร่ครับมีบ่อมีอะไรอันนี้เห็นบอกว่าทำได้แค่สองปีเอง
ครับ ครับ
สองปีเห็นไหมครับ
ทยอยทำมาเรื่อยๆฮะ
อืมทยอยทำมาเรื่อยๆมีมะเขือมีพริกเห็นไหม แล้วก็ที่เราเดินนี่คือแมงเต่าทองนี่เป็นโอ้โหสร้างบรรยากาศให้อย่างดีเลยแสดงว่าไม่ได้ใช้สารเคมีด้วย
ฟุ้งเลย <laughs> ไม่ได้ใช้นะฮะ
อืมแล้วก็พริกที่ท่านปลูกนี่คือ ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแบบบ้านๆเห็นไหมครับคือเห็นไหมครับอยู่กันสองตายายแบบเนี้ยมันมันโอเคมากแล้วก็ลูกหลานมาอย่างเช่นในช่วงวันสงกรานต์ปีใหม่เนาะเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้กันเนี่ยมะเขือเนี่ยอันนี้ก็เป็นพื้นฐานละ ปลาก็จะอยู่ในบ่อเนาะถ้าเราเกิดว่าเราอยากจะทำน้ำพริกปลาประมาณเนี้ย
ครับ ก็เอาปลาขึ้นมา
ถือว่าโอเคมาก อืมตรงนี้อยู่ไม่ไกลจาก ของบ้านบ้านของน้องนงบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเป็นญาติๆกัน
เป็นเป็นญาติญาติเป็นบริเวณรอบๆครับแต่ละแต่แต่ละคนก็จะปลูกต่างกันบางคนก็สวนทุเรียน
อ่า
นะบางสวนทุเรียนนู้นก็ได้ได้ได้ดอกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพาพี่ PAKORN ไปเยี่ยม
อืมนู่นนู่นบ้านน้องนงอยู่ทางด้านนู้นครับนู่นมองเห็นไปไกลๆด้านนู้นก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ตรงนี้ไฟฟ้าเขาไม่ถึงเนาะ
ขึ้นไปฝั่งนู้น ครับเนี่ย ครับ
ไฟฟ้าเขาไม่ถึง
ไฟฟ้าไม่ถึง
อืม
อนาคตเนี่ยก็มันจะมีทางเนี่ยอนาคตก็จะจะดีขึ้นแน่นอนแต่ว่าถ้าพูดถึง คนอ่ะจะทยอยออกมาอยู่ที่สวนกันเยอะแล้วเพราะว่าในหมู่บ้านหนึ่งแออัดสองที่เต็มและลูกหลานมาก็อยากมาอยู่ที่สวนที่ไร่ก็พากันมาทำอยู่ข้างนอก
อืม อ่า อ่าอย่างเช่นเรายืนตรงนี้อากาศสดชื่นมากเลยนะตอนเย็นเห็นไหม
ใช่ครับพระอาทิตย์ตกครั้งนี้
อ่า
นะฮะ
เห็นไหมวิถีชีวิตสองตายายอยู่กันแบบนี้ บ่อน้ำแค่งบประมาณแค่หมื่นห้าพันบาทแต่ท่านก็ทำมาเรื่อยๆนะสะสมแล้วก็ตอนนี้เห็นท่านเจาะบาดาลละค่อยเป็นค่อยไปความพอเพียงแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ
อืมก็จะเป็นนั้นตัวนั้นก็จะเป็นกระท่อม เป็นกระท่อมเล็กๆอ่าเดี๋ยวเราเดินไปดูกันไหมเดินไปดูด้านนู้นไหม
คลาสสิก คลาสสิกมาก ครับผมครับเดินเดิน
ไปด้านนู้นอ่าแล้วเราไปดูภาษาเล่าเอ่นมาเทียงหน้าหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งนะครับ อาวุธอาวุธที่เขามีประจำเถียงนาก็คือมีแหด้วยนะครับ ต้องค่อยๆเดินนะครับมือกล้องของเราครับ อืม เครื่องทุ่นแรงครับเครื่องทุ่นแรงในการที่จะลดน้ำ เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับแล้วก็ใช้เบนซินนะครับ เนี่ยมี ผักชีมีพริก มีใบกะเพรา ครบสูตรเลยอยู่ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นผักชี เนี่ยก็เด็ดไปเรื่อยๆมันก็จะแตกออกเรื่อยๆเนี่ยต้มปงต้มปลาอะไรต่างๆเหล่านี้แค่นี้เอง
ใช่ครับ
อยู่ได้แล้ว
กะเพรามีตะไคร้
อืม
ข่า สุดยอดค่ะ
อืม วิถีชีวิตอันนี้คือแบบรูปแบบการใช้ชีวิตจริงๆลงทุนถือว่าไม่ได้เยอะเนาะ
ครับ ใช่ครับ ไม่ได้เยอะ
เครื่องสูบน้ำตัวเดียว
คือชอบตรงที่ว่า เราไม่ได้ไปกู้เงินมาทำมันมันเป็นมันเป็นถ้ากู้เงินอ่ะมันเป็นเหมือน
อ๋อ
วัฏจักร ที่แบบ
เป็นหนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
เออบางครั้งเนี่ยการที่เรากู้เงินมาทำแบบเนี้ยบางทีมันไม่ได้มีรายได้มากนะแต่มันได้ความสุขก็จริงแต่เราต้องไปติดหนี้เอาสรุปแล้วก็ต้องหาเงินไป
ครับ อืม ใช้หนี้อีกอยู่ดี
ใช้หนี้เออนะนี่เขาทยอยทำทีละหลักหมื่นอ่าหลักหมื่นนี่แต่หนึ่ง
อืม
standard พื้นฐานคือเขามีที่อยู่แล้วเออเมื่อก่อนเขาก็ทำสวนอย่างเดียวแต่ว่าเพิ่งปรับเปลี่ยนแล้วอ่ะปรับเปลี่ยนเริ่มมาขุดสระเลี้ยงปลาปลูกพืชที่เราอยากกินโอเคก็มีตรงนี้เพิ่มทุ่งนาก็มีนะ
อ๋อ อืม ครับ
มีนาไว้กินเออเนี่ยครับ
อืม แสดงว่าแต่ก่อนทำทำมันเนาะแบบนี้เนี่ยเนี่ยเป็นมันแบบนี้
ใช่ครับเป็นมันอันนี้อันนี้ก็มีรายได้
เป็นมันอยู่ อืมแต่
เอาตรงเนี้ยมาทำตรงนี้
แต่หลังจากที่รู้สึกว่าไปซื้อผักอะไรต่างๆก็เลยปรับเปลี่ยน
ใช่ครับ
เริ่มต้นจากหนึ่งไร่ก่อน
ครับ
เนี่ยด้านหลังเราไปดูกระท่อมกัน เนี่ยอันนี้เห็นไหมพริกที่เขาเก็บมาเมื่อกี้ เนี่ย ก็เป็นเงินละถ้าเกิดว่าไปขายตามหมู่บ้านก็ถุงละยี่สิบบาทก็ได้ไม่ต่ำกว่าสองร้อยเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นแบบนี้
น้ำมันจะหมด
อ่าจะเป็นแบบนี้แล้วก็เนี่ย
คลาสสิกมากเตา
เตา
ทำกับข้าว
ที่อยู่กระท่อมเห็นไหม ก็เหมาะสำหรับในการพักผ่อนช่วงกลางวันอ่าอันนี้ก็จะเป็น
ใช่ บางคนก็บอกนอนเว้นนั่นแหละ
เออเนี่ยนะถ้ามันร้อนจัดๆเขาก็ต้องต้องพักผ่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นแหถ้าอยากจะกินปลาก็ลงปุ๊บแป๊บเดียว
เออ ครับ
ถ่านเผาเองอ่ะไปดูด้านนู้น
เนี่ยมาดูถ่าน
ถ่านเผาเอง ก็จะเป็นถ่านเผาเองเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ถ่านไม้อะไรต่างๆก็เก็บมาจากแถวๆนี้แหละ
อัน
ร้อนไหม
อันนี้ อันนี้ยังไม่น่าจะยังไม่เปิดออกเพราะว่าไอ้ตัวนี้ยังปิดอยู่น่าจะจะเกือบได้ละเออ
อืมน่าจะยังเก็บ อืม นะครับลองมาดูมุมนี้ครับอันนี้ก็เป็นบ่อนะ
บอ
บ่อบ่อที่เรียกว่าเป็นแบบ ขุดแบบแนวยาวไปเลย
ธรรมดา
เป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้า
ธรรมดา อ่า
สังเกตจากสังเกตจากบริเวณ ขอบต้นกล้วยก็คือโคนต้นกล้วยถ้าไม่ขยันจริงๆทำไม่ได้เห็นไหมหญ้าแทบจะไม่มีเลย
ครับสะอาด เป็นการเขาเรียกว่าอะไรได้ทำงาน
อืม
ทำงานไม่อยู่เฉยเหนื่อยก็เหนื่อยก็นอนพัก
ครับ อ่า
อืม
โอเคเนาะพื้นที่หนึ่งไร่กับกับการทำเกษตรที่เรียกว่าเป็นแบบต้องบอกว่าพอเพียงจริงๆ
พอเพียง
ค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยๆเป็นค่อยไป
อืม
พอเพียงก็คือค่อยๆทำอ่ะ
ครับ
แต่พอเราทำไปหลายปีมันมีเยอะ
อ่า
ก็พอมามาเห็นอีกทีก็นึกว่าใช้เงินเยอะแต่จริงๆมันใช้เวลา
อือฮึ อืม
เออนะอันนี้ค่อยๆทำไป
โอเคครับวันนี้พามาดูพื้นที่หนึ่งไร่กับการจัดสรรทำเกษตรที่เรียกว่าเป็นแบบพอเพียงกับการดำรงชีวิตจริงๆโอเคขอบคุณน้องนงที่พามาเยี่ยมชมครับขอบคุณครับผมโอเคครับสวัสดีทุกคนครับ
ครับ ครับผม ครับผมสวัสดีครับ